ทีนี้มาถึงอีกเครื่องนะ เจ้าคลาส D ตัวนี้ภาคไฟ เรียนรู้กันหมดแล้วนะว่ามันต้องมีพันมาเท่าไรแรงไฟเท่าไร กดลวดช็อตจะไม่ช็อตเป็นไงเช็คโดยใช้ หลอดไฟผ่านนะแบบที่ น้องๆเขาทำมาอยู่นี่นะจุดตัวโน้นก็จะเป็นแนวของผมนะคนอื่นทำไงผมไม่รู้บอกไม่ถูก นะ ใช้หม้อแปลงใช้ไฟผ่านผ่านแล้วใช้ไฟสูงค่อยใช้ switching ตัวโน้น นี่ก่อนใส่เจ้าแผงนี้ไปก็เมื่อเสียงมาก็เตรียมหาแรงไฟที่ว่ามันจะต้องมาเลี้ยงบอร์ดนี้ไม่ต้องบอกนะมีกี่โวลต์นะ พื้นฐานมีให้หมดอยู่แล้วหลายๆคลิปทีนี้ บอร์ดเนี้ย จ่ายไฟเข้าไว้อยู่แล้วนะไฟในเครื่อง on อยู่แล้วนะฮะ จิ้มประกบลงไป วัดแล้วก็ไม่มีอะไรออกขึ้นมาเลยนะฮะ เอาตานี้อยากปิดไฟสักแป๊บนึงก่อน ไม่มีอะไรขึ้นมาเลยนะ ตอนนี้สัญชาตญาณ ความเป็นช่างเราก็คำเคิม นะเนี่ยมีการช็อตติด protect แล้วนะ ทีนี้ เรามันคลายไฟไปแล้วเราก็ ทำการ คลายมันออกไปใหม่นะ ฟอดมันไปเลย แล้ว on มันขึ้นมาใหม่นะ มัน on ขึ้นมาเองเลย นะ เดินมาจิ้มนะตอนนี้มันไม่มีแล้วก็ลองปัดเอ๊ะมันออกมาไหมนะ เนี่ยดูนะครับ มันออกมาจริงๆ นะวัดไปอีกหน่อยนึงมันออกมาไหม มันออกมาให้ใหญ่ให้เห็น หนึ่งข้าง อีกข้างหนึ่งออกมาไหม อีกข้างหนึ่งออก ตอนนี้ ตะขบไม่มี ก็ มิเตอร์นะมิเตอร์นะ วัดแล้วโอเค50 โวลต์ มันมี ขึ้นมาอยู่เลยนะเจ้า AC ตัวนี้นะ ตอนนี้ถ้ามือจับมันก็วิ่งขึ้นวิ่งลงได้เพราะว่ามันอยู่ฝั่ง ตัวนี้ผมว่าเป็นอยู่ฝั่งลบอยู่นะฮะ ตัวนี้เหมือนกัน นะไม่มีใช้มือสัมผัส นะ เห็นเคมิเตอร์ไหม มันจะวิ่งขึ้นวิ่งลง อยู่ได้นะ เห็นไหม ตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จสับเรียบร้อย นะ หรือว่าเราจะลองแบบเอาเสียงป้อน เสียง เราใช้เครื่องเสียงไปเนี่ย เดี๋ยวหาเครื่องเสียงก่อนไม่รู้ไปอยู่เส้นไหน แต่ไม่เป็นไรมันมีมาแล้วมันก็พร้อมที่ออกให้เราเลยนะฮะสำหรับเสียงที่มีตลอด นะ นะ มีอยู่ ถอดสายเสียงออก ปึ๊บ ความถี่ไม่มีออกแล้วนะฮะ เจ้า square wave สี่เหลี่ยม โอเคหลักการเหมือนกันทุกบอร์ดทุกเครื่องนะฮะ ตัวเสียงไหนก็หาเอาของทิ้งผมก็ไม่รู้ นะครับจบ ตอนนี้มาถึงตอนที่ เราประกอบเสร็จแล้วนะก็จะเห็น ลูกคลื่นสี่เหลี่ยมออกมาแล้ว นะ หลังจากที่เตรียมแล้วตอนนี้เสียงที่ดังคือ <coughs> เป็นเสียงที่เปิดเป็น มอนิเตอร์ไว้ฟังนะ มีการสั่นของ ลูกคลื่นแล้ว เบสก็ไม่ร้อนไม่อะไรนะอันนี้ก็ถือว่าจบ นะฮะซ่อมบอร์ดนี้